สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับก็มาเบิ่งวิธีการเข้าน้ำบักสีดาอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะหดให้เปียกเลยนะครับ ตัวซอยครับตัวซอย ตัวนี้จะเป็นเรือนะครับเรือ ที่ใส่จุ่มลงคลองเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ่งเด้อ จะเป็นตัวซอยในการ รดน้ำได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ซอยทุนแรงเข้าได้หลายอยู่นะครับสำหรับถ้าเกิด สวนใดมีคลองน้ำนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเกิดสวนผู้ใดมี ขุดคลองน้ำไว้ติดกับสวนนะครับก็สามารถใส่เรือแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดระบบน้ำเฮามันบ่แห้งพอนะครับเพราะว่าหน้าแล้งมันก็ต้องการน้ำหลายเนาะ เราก็สามารถใส่เรือแบบนี้ได้ครับ ความแห้งของน้ำนะครับก็ขึ้นอยู่กับ เฮาเร่งเครื่องที่อยู่กับเรือนะครับแล้วก็เฮาก็มาปรับหัวเอานะครับว่า จะปรับแบบให้มันเป็น กระจายหรือว่าให้มันไปไกลๆนะครับ แบบนี้นะครับ จะมีตัวปรับนะครับ เราก็หมุนเอานะครับ ก็ใช้งานดีอยู่ครับ ประหยัดแฮงเอาได้หลายอยู่เนาะ สำหรับสายยางนะที่ใส่นะครับจะเป็นขนาด 1.5 นิ้วครับ แต่ผมแนะนำเป็นท่อเป็นแบบสายยางที่เฮาหด น้ำต้นไม้ทั่วไปนะครับมันจะบ่พับนะครับ ขนาดนิ้วนึงก็ได้ครับ แต่อันนี้มันเป็นสายผ่าเนาะเวลาเฮาลากกลับไปกลับมามันจะพับ สำหรับเครื่องก็จะเป็นเครื่อง2จังหวะนะครับต้อง ผสม2ที่น้ำนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับเป็น ปั๊มน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ ดูดน้ำไหลไปน้ำสายเนาะแล้วก็ หดน้ำครับ ครับสะดวกสบายนะครับในการรดน้ำ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาถ่ายเบิ่งเนาะครับว่าวิธีการ ซอยประหยัดแรงของเราก็มีหลายอย่างนะครับ สำหรับของผมก็มีเรือก็ใช้เรือไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ